วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะครับเรียกได้ว่าดูกันแบบอย่างละเอียดเลยนะครับคลิปนี้เนี่ยผมเชื่อเลยนะว่าท่านจะต้องพอใจจะต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนเลยนะครับอยากดูดวงของท่านแล้วใช่ไหมครับก่อนอื่นเลยครับผมฝากกด subscribe ฝากกดแชร์ให้kritconfirm ตรงนี้กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับท่านใดที่กดแชร์ผมขอให้รวยล้นฟ้ามีโชคใหญ่ในเร็ววันนี้เลยทีเดียวนะครับฝากกดติดตามkritconfirmด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากจะเสริมดวงชะตาก็ลองกำไลkritconfirmซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 1,111 บาทต่อ1วงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์และชาวราศีธนูนะครับต้องบอกว่าท่านเองนั้นเป็นคนธาตุไฟเพราะฉะนั้น3ราศีนี้ครับจะเป็นคนใจร้อนจุกจิกเป็นคนปากตรงกับใจคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นเป็นคนอารมณ์ร้อนบทจะโกรธแต่โกรธยากแต่ถ้าโกรธขึ้นมาจริงๆเป็นฟืนเป็นไฟเอาไม่อยู่จริงๆเลยนะฮะคนสามราศีนี้ครับเป็นคนที่มีความริเริ่มสร้างสรรค์ดีมากเป็นคนอยากรู้อยากเห็นคุณเป็นคนชอบศึกษาในวิชาการต่างๆนะครับดวงชะตามักจะพลัดพรากจากเพื่อนฝูงหรือพลัดพรากจากญาติพี่น้องเป็นคนที่ดูเหมือนจะมีเพื่อนเยอะแต่ก็มักจะเหมือนรู้สึกโดดเดี่ยวหรือว่าเป็นคนที่มีญาติพี่น้องแต่ก็มักจะพึ่งญาติพี่น้องไม่ค่อยได้นะครับส่วนใหญ่ญาติพี่น้องจะชอบมาพึ่งเราหรือชอบมาเอาเปรียบเรานะครับคุณเป็นคนที่รักพ่อแม่แล้วก็อยากให้พ่อแม่สบายเพียงแต่ไม่ค่อยแสดงออกจนบางครั้งพ่อแม่อาจจะไม่ค่อยปลื้มคุณคุณอาจจะน้อยใจว่าพ่อแม่นั้นรักลูกไม่เท่ากันคุณเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลป์มีความคิดอยากทำโน่นทำนี่ตลอดเวลาไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่หลายคนมักจะคิดว่าคุณเนี่ยเพ้อฝันออกแนวพูดเกินจริงหรือมาว่าเราว่าเราขี้โม้แต่จริงมันไม่ใช่นะจริงๆแล้วเขาไม่เข้าใจว่าเราเป็นคนชอบวางแผนชอบพูดในแผนการในอนาคตแล้วคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับคุณเองเป็นคนอยู่ไม่ติดที่ต้องเดินทางบ่อยแล้วก็จะมีความรักตั้งแต่อายุยังน้อยๆเลยนะครับคุณมีโอกาสที่จะทำงานยังต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศเกิดที่หนึ่งมาโตที่หนึ่งหรือเรียนสายหนึ่งทำงานอีกสายหนึ่งไม่ตรงกับที่ที่คุณเรียนมานะครับดวงชะตาของคุณนั้นมีความมั่นคงในดวงชะตามากเพราะฉะนั้นต่อให้คุณจะลำบากลำบนแค่ไหนก็ตามสุดท้ายชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์ชาวราศีธนูจะมีทรัพย์สินมรดกมีโอกาสเกี่ยวข้องกับมรดกหรือรับมรดกจากการตายได้ของวัตถุโบราณคุณเองนั้นแรกเริ่มเหมือนจะชอบอะไรที่ทันสมัยแต่จริงแล้วคุณค่อนข้างจะยึดติดกับเรื่องของเพลงในอดีตหรือว่าของเเก่าๆส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่ชอบสะสมของที่เก่าๆหรือของที่ไม่ใช้แล้วก็ยังเก็บเอาไว้เหมือนคนบ้าหอบฟางแต่มันแปลกมากกับทำเงินให้คุณมากกว่าของใหม่ๆด้วยนะครับคุณเป็นคนมีความเชื่อมั่นในเองสูงนะครับแต่บางครั้งหงุดหงิดง่ายเพราะว่าเป็นคนธาตุไฟนะฮะอารมณ์จะร้อนๆและตัวเองเนี่ยนั่งที่ไหนก็จะรู้สึกเหงื่อแตกง่ายหรือมันรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวมันร้อนรุ่มตลอดครับเพราะว่าคุณเป็นดาวธาตุไฟคุณมักจะเป็นคนที่เดินฝ่าเท้าไม่ค่อยสม่ำเสมอเท้าจึงแพลงง่ายให้ระวังการหกล้มหรือบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับในเรื่องของการเงินฮะดวงชะตาของคุณการเงินเนี่ยมันมีเข้ามาตลอดแต่ว่ามันจะชอบหมดเร็วมันจะหมดไปกับเรื่องของบริวารคนรอบข้างที่มันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับดวงชะตาของคุณนะครับเรื่องการเงินทองคุณไม่ต้องกลัวเลยนะครับคุณเองจะหาเงินได้ตลอดชีวิตคือไม่ต้องกลัวว่าชีวิตจะลำบากต่อให้ลำบากก็จะมีเงินเข้ามาไม่ขาดเงินหาเงินได้ง่ายดวงชะตาของคุณครับมีการเดินทางเจอมิตรที่อยู่แดนไกลมีโอกาสที่จะได้ไปทำงานต่างประเทศหรือได้ไปเที่ยวต่างประเทศในเร็ววันนี้ด้วยนะครับคุณมีโอกาสได้รับมรดกจากญาติได้รับเลี้ยงญาติชอบสะสมยวดยานพาหนะรวมทั้งของใช้นะครับคุณจะมีหลักทรัพย์ที่มั่นคงคุณสะสมทรัพย์เอาไว้มากแต่ให้เก็บเป็นรูปอสังหาหรือว่าเก็บเป็นสินทรัพย์มากกว่าเงินสดตรงนี้จะดีเพราะมีเงินเท่าไหร่เนี่ยคุณมักจะใช้หมดนะครับดวงชะตาแรกๆเป็นคนที่ไม่ค่อยรักเด็กอาจจะรักสัตว์มากกว่าเด็กแต่หลังๆรักเด็กมากกว่าสัตว์คุณมีโอกาสที่จะได้เทคโนโลยีใหม่ๆหรือมีโชคลาภเข้ามาหาหรือว่าได้โชคลาภมาจากคนที่อายุน้อยเด็กลูกหลานภายในบ้านนะครับศัตรูหมู่มารมักจะวุ่นวายกับคุณในเรื่องส่วนตัวชอบใส่ร้ายคุณในเรื่องเงินเรื่องทองและคุณเองมักจะมีโรคภัยไข้เจ็บออดๆแอดแอดทำให้รำคาญใจมันหาสาเหตุไม่ค่อยเจอนะครับศัตรูคุณอยู่ในที่ลับศัตรูซ่อนเร้นแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับศัตรูทำอะไรคุณไม่ได้ศัตรูจะพ่ายแพ้คุณมักจะชนะศัตรูคู่แข่งขันในตอนสุดท้ายอยู่เสมอสำหรับเรื่องของคู่ครับคุณต้องเดินทางโยกย้ายบ่อยเป็นทุกข์กัดกลุ้มกับเรื่องของความรักเรื่องของเพศตรงข้ามคุณเองเป็นคนมีความวิตกจริตสูงอดทนอดกั้นแต่อย่างไรก็แล้วแต่ดวงชะตานี้มีโอกาสที่จะได้คู่เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศไปเลยนะครับแต่ดวงชะตาคุณเป็นดาวธาตุไฟเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องระมัดระวังชีวิตคุณมักจะแต่งงานกับคนที่ไม่ค่อยได้รักหรืออยู่กินกับคนที่ไม่ค่อยได้รักในชีวิตนี้มักจะเจอเรื่องหึงหวงตรงนี้คุณต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับดวงชะตาคุณเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งฮะคุณมีโอกาสในการเดินทางไกลไปต่างแดนไปต่างประเทศในชีวิตในระยะนี้จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของคนป่วยคนไข้คนเจ็บคนตายในช่วงนี้มีโอกาสได้ไปงานศพหรือไปเยี่ยมคนที่โรงพยาบาลและคุณจะมีโอกาสได้รับทรัพย์สินจากการตายของผู้อื่นในต่างแดนหรือต่างถิ่นด้วยนะครับดวงชะตาของคุณทั้ง3ราศีนี้มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ดีครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีตำแหน่งที่มั่นคงศัตรูที่คอยปักแข้งปักขาทำอะไรคุณไม่ได้เลยนะครับดวงชะตาของคุณครับมีโอกาสร่วมงานกับเพศตรงข้ามลงหุ้นลงส่วนทำงานต่างแดนเหน็ดเหนื่อยการงานและเพศตรงข้ามแต่คุณเป็นคนมีความอดทนอดกลั้นดีครับแม้บางครั้งเกิดความท้อแท้อยู่เป็นประจำแต่ก็พยายามทำให้ถึงที่สุดทุกอย่างก็จะสำเร็จอย่างชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะครับ